เจอตัวมันยังอ่ะ เหรอ อ้วนมีมาอีกมีมาอีก คนละตี้กัน โอ้ยน้องหยง สงสัยมันทำบักมาเก่ มันทำบักมาเก่ <laughs> เอามาหน่อยเม็ดเดียวอ้วนเม็ดเดียว <laughs> จัดเงาจัดตื่นคิงนี่เนาะเฮ้ย ฮาละปวดหัวคิงเงาว่ะ ถึงเต๊ะๆว่ะเฮ้ย อันแน่ยิงเมียกูเหรอ ไปสู้มัน เออให้มันได้อย่างงี้ดิวะ จัดเงาจัดตึง ปักสิบหายต่อยโหง
I got supplies.
ไอ้นี่ก่ายคิงเงาว่ะ มากระต่ายมากระต่ายขอบใจนักๆที่หัวหาโจรอ้วนมาดิมาดิ ลงดูหมาเลย ไปไปเม็ดเดียวตายเม็ดเดียวตายกหกสติวเม็ดเดียวตาย ไล่มัน มันขึ้นไปด้านบนหัวละ เออสวยน้อง ง่าว ไอ้จัดง่าว ไอ้จัดง่าวคิงรู้จักก่อคำว่าจัดง่าวบะซัด
Это вторая карта, это даже не третья, блядь.
เข้าใจบอกว่าจัด ง่าวอะ
Ты идиот ебаный, блядь, который не умеет играть.
จัดง่า วอะคิงบอกเข้าใจบอก จัดง่าวจัดง่าวจัดซึงบอกควาย
Иди нахуй отсюда, блядь, урод ебаный.
จีป้องกะจีจีจัดป้องกะ
Не умеешь, блядь, не играй, дебилоид.
จีป้องกะโทรมาล่ะโทรมาล่ะ โทรมาล่ะ โทรมาล่ะโทรมาล่ะ
Малолетка, блядь, ебаная, по-любому сидит там нахуй.
โทร มาล่ะโทรมา ล่ะโทรแม่ป่ะ แม่ป่ะ จัดง่าว
Иди пососи нахуй твою мамашу, блядь, придурку, блядь.
หนีมาเช่าหนีมา
Дура ебаная, блядь.
พาทิตย์อยู่ ไอ้จัดง่าวจัดซิง <laughs> ยิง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  มัน เขาเปิดศึกแล้ว ควรได้ซ้ำคิวฟรีไหมล่ะ เล่นเลย กลัวด้วยเหรอ เหลือตัวเดียวพร้อมยา ยัดอ้วนละ สวย ดังนี่ บอดหรือเปล่า มาดิ มาดิ เออ ทันไหม ทำไงบ้าง มันรวย ทำเลย ต้นไม้แล้วอยู่บนหัวเรา อยู่ต้นไม้นี้ วิ่งยาน้ำให้เต็ม นี่อยู่ต้นไม้นี้
Watch out!
ใช่ ใช่อยู่ต้นไม้หน้าเนี่ย มันอยู่ต้นไม้ให้โดน ไปซ้ำมัน เฮ้ยอะไรมันลอยอยู่อะ น่าจะมี ไปกันดีกว่า ขอปาน้ำใส่หัวมันก่อนดิเผื่อมันตาย เอาลูกซองดิลูกซองจะได้ครบ <laughs> ปลากระทะยังปลาไม่โดนเลย ไหนขอตีหม้อสองห่อพิเศษใส่ไข่หน่อยสิ กลับเถอะก่อนตุย